ร้านราเมงของนักเลงราเมงอันดับหนึ่งของไทย พี่ไม่กลัวแบบว่าเฮ้ยที่เขาบอกว่าเฮ้ยราเมงผมชูรสเยอะอะไรผมจะร่วงอะไรอย่างนี้
ไม่ผมหัวไม่ล้านแน่นอนผมพิสูจน์ให้แล้วไม่ต้องกลัว
ยังเหมือนเดิมจะมีความโปร่ง
อ่ะ โอเค
แล้วก็หอมตัวหอมหอย
ถูกต้อง
หอมหอย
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 โอ้โห ซูดอย่างกับคนญี่ปุ่น
ชิม
กินชามนี้ไปคุณจะรู้สึกว่า สปาเกตตี้
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่เสิร์ฟขนมปังบาเก็ต
เออนี่แหละ
แม่งอร่อยว่ะ
มันขนมปังกระเทียม
โคตรดี
ใช่ป่ะขนมปัง
โคตรดี
ชนเส้นครับชนเส้นปอ่ง
บองกอเล สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับกับกันย์ Channel นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างธนิยะนะฮะมาห้างใจกลางเมืองเลยนะครับวันนี้จะมาบุกร้านราเมงของนักเลงราเมงอันดับหนึ่งของไทยทุกคนน่าจะเคยรู้จักหรือว่าได้ติดตามบ้างถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ชอบกินราเมงนะพี่ปิ๊ปโป้นะฮะพี่ปิ๊ปโป้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าพูดถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ย ที่น่าจะกินราเมงเยอะที่สุดแล้วในประเทศไทยก็น่าจะเป็นเขาเขาเคยมีแบบตำราราเมงว่าเฮ้ยไปเมืองนี้กินอันนี้ไปเมืองนี้กินอันนี้แล้วมีการจัด tier ราเมงในเมืองไทยด้วยพี่ปิ๊ปโป้เปิดร้านของตัวเองชื่อร้านเซนโดนะฮะต้องบอกว่าผมเคยมากินแล้วนะฮะรอบเนี้ยเป็นรอบที่3นะฮะรอบแรกกับรอบ2เนี่ยคือรอบแรกมารอบ Family and Friends รอบ2มา Soft Opening และตอนนี้ในที่สุดเขาก็ Grand Opening แล้วแล้วเขามีเมนูพิเศษด้วยนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไงพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยไป ตอนนี้ผมอยู่ในร้านเซนโดกับอาจารย์ปิ๊ปโป้สวัสดีครับสวัสดีครับต้องบอกว่าผมกับพี่ปิ๊ปโป้รู้จักกันนานมากเลยนะเป็นรุ่นพี่มหาลัย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโหเรียกจานเลย ที่เราไม่ได้เจอกันเพราะผมหนีไปก่อน
ที่เรา ใช่ผมเข้าปีหนึ่งเนี่ยผมเจอพี่ปิ๊ปโป้แล้วตอนนั้นนะคือเราก็สงสัยเฮ้ยคนนี้คือผู้ปกครองเหรอทำไมดูสนิทสนมกับพี่บัณฑิตของเราจังเลยสรุปคือพี่ปิ๊ปโป้เคยอยู่ปีหนึ่งม.เกษตร
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ซิ่วไปอยู่จุฬา
ใช่
แล้ววันที่ผมเข้ามาปีหนึ่งอ่ะพี่เขาก็มาแบบเพื่อนๆเขารับปริญญากันไงก็มาแล้วเราก็ได้เจอเขาอันนี้คือครั้งแรกที่
จำรายละเอียดได้เยอะมากเลยวะ
จำได้พี่
อันนี้ผมลืมไปหมดแล้ว
จำได้พี่อันนี้คือครั้งแรกเลยที่เจอพี่ปิ๊ปโป้ในสายรีวิวอาหารเราเรียกกันว่าเป็นนักเลงราเมงเนาะ กินราเมงมาแล้วทั้งสิ้นกี่ชามได้ฮะ
กลาง โอ้ไม่ได้นับแต่ผมว่ามี 300-400 มั้ง
300-400 ชามเฮ้ยน้อยไปไหม
หรอไม่รู้เหมือนกัน
เอาว่าแบบเอาเป็นร้านแล้วกัน
อ๋อในไทยถ้ารวมในไทยด้วยโห อาจจะถึงพันว่ะ
ถึงพันชามใช่ไหม
อาจจะถึงว่าอาจจะถึง
พี่ไม่กลัวแบบว่าเฮ้ยที่เขาบอกว่าเฮ้ยราเมงผงชูรสเยอะอะไรผมจะร่วงอะไรอย่างนี้
ไม่ผมหัวไม่ล้านแน่นอนผมพิสูจน์ได้แล้วไม่ต้องกลัวมันเป็น fake news กินราเมงหัวไม่ล้านการันตี
เออ เออ
คอมเมนต์แม่งมารัวๆแล้ว คอมเมนต์แม่งลงแล้วตอนเนี้ย
อ่ะโอเคก็ตัดเรื่องนั้นไปมาสาระกันต้องบอกว่าเมนูที่ผมประทับใจมากคือชิโอราเมง
อืม อืม
นะฮะเกริ่นถึงร้านนี้นิดนึงก็คือเป็นร้านที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างพี่
อืม อืม
นะฮะกับ พี่
คืองี้ ไหนๆคุณก็มาแล้วเนี่ย information เนี้ยคุณจะ exclusive คนแรกเลย
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่า intention ละเนี่ยเราอ่ะก็อยากให้เป็นเหมือนแบบว่าให้คนเมืองได้กินรสมือชินโด
อ่ะ Sendo Ramen ศาลายา
คาบข่าวมาเลยออกไป
ครับ
เซียนราเมงจับมือชินโด
อืม
สารยา
อืม
ออกมาแต่พอเราทำไป soft opening 4 เดือนเนี่ยเราคุยกับพี่โจว่า ทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นอะไรรู้ไหมกลายเป็นราเมนสไตล์ปิ๊ปโป้มากขึ้น
คือ <laughs> มีความเป็นปิ๊ปโป้มากขึ้นเรื่อยๆอืมอืม
judgment มันอยู่กับผม ประสบการณ์ที่กินกันมาพี่ผมว่าไม่ลองอย่างนี้ว่ะพี่โจก็บอกอ้าวเอางั้นก็แล้วแต่มึงอะไร
เข้าใจถ้าพูดถึงร้านราเมงในประเทศไทยนะฮะชินโดน่าจะเบอร์หนึ่งเนาะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่ญี่ปุ่นเบอร์หนึ่งในเรื่องฝีมือหรือเปล่าไม่รู้แต่เบอร์หนึ่งในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเขาเบอร์หนึ่งแน่นอน
อืม เป็นคำพูดที่ดีใช่แล้วเขากำลังจะไปเปิดที่ชินโยโกฮาม่ามิวเซียมด้วย
เออ ก็คือจะไปเปิดที่ราเมง
1 ปี
museum ที่ญี่ปุ่นคือได้รับเชิญจากญี่ปุ่นให้ไปเปิดที่ญี่ปุ่น
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรก
แต่ปัจจุบันเนี่ยผมก็พยายามเฮ้ยแยกออกจากกันดีกว่าเดี๋ยวงงเพราะว่าคนก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นชินโดหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าเราเลยจะเรียกมันว่าพี่โจชินโดเนี่ยมาช่วย set up และ consult
ทีนี้ก่อนหน้านี้ผมลอง3ตัวนะฮะ โชยุชิโอะแล้วก็โทริไพทัน
ครับผม
ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าผมชอบโชยุที่นี่ที่สุดวันนี้ผมจะสั่งโชยุ1เมนู
โอเค
แล้วได้ข่าวว่าพี่ออกเมนูใหม่แล้วจะพา represent ผม2เมนูที่มีความเป็นปิ๊ปโป้มาก
Special ชิโอวองโกเล่สไตล์
วองโกเล่ วองโกเล่นี่คือรุ่นที่10ใช่ไหมฮะ
วองโกเล่อะไรรุ่นที่10วะ
อ่ะวองโกเล่คือพาสต้าผัดไวน์ขาวใส่เนยกระเทียมแล้วก็พาสลีย์ตบท้าย
อืม ถูกต้องถูกต้องบางทีก็มีพริกแห้งด้วย
นะฮะ อ่ะ
เมนูที่2เนี่ยผมก็อยาก present มาก คนใส่เนื้อห้ามพลาด
ใส่เนื้อดูด
ใส่ครับใส่ที่ซุปอร่อยที่ผมใส่ลงไปนะ
อ๋อใส่ลงไปต้มด้วย
ใช่ทั้งผงชูรสเอยปุ้นเอย
มีหน้าร้านลูกค้าเต็มร้านเลย
ที่เราหัวเราะนี่ดี
โอเค
ไม่มีผงชูรส
อ่ะ
ไม่ใส่ปุ้น
ไม่ใส่
ขอแก้ข่าวก่อน
โอเคโอเค
ตัดอันนี้เข้าไปด้วยนะ
หัวไม่ร้านรับประกัน
หัวร้าน จากอย่างอื่น
โอเค
โอเค special โทริไพตัน
ฮะ
ไทยวากิว
เดี๋ยวนะโทริไพทันคือซุปไก่
spicy ซุปไก่เข้มข้น
แล้วใส่ไทยวากิวเข้าไป
ไทยวากิวแต่ไม่ใช่ไทยวากิวธรรมดา
อืม
เราเอาไทยวากิวไปผัดกับน้ำมันพริก
อือหือ
black miso
ตามนี้เลยครับผมเดี๋ยวมารอดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงขอไล่จากชิโอะกันเลยชิโอะราเมงนะครับปกติเริ่มต้น339ยังไม่รวม
ถูกต้องครับ
service charge 5% แล้วก็ VAT 7%
ถูกต้องครับ
นะฮะแต่ว่าผมสั่งเป็น signature ชิโอะ389มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างมันจะมีในส่วนของอกเป็ดซูวีนะฮะแล้วก็ signature ยูสุ paste เอาไว้เปลี่ยนรสชาติ
อกไก่ด้วย
อกไก่ด้วย
อกไก่ด้วยอกไก่ด้วย
นะฮะแล้วก็จะมีเส้นปกติกับเส้นพิเศษนะเส้นพิเศษอันนี้คือบวก30
ใช่ครับ
บาท
ถูกต้องครับ
นะฮะเป็นทั้งหมดเท่าไหร่วะ389บวก30บวก service charge
คุณอย่าไปบวกอย่างนั้นให้มันดูเยอะที่
เอาไว้ว่ากิน
กินรีบกินก่อนเดี๋ยวไม่ร้อนเนี่ยดูนี่
ยังเหมือนเดิมจะมีความโปร่ง
อ่ะ โอเค
แล้วก็หอมตัวหอมหอย
ถูกต้องครับหอมหอย
หอมหอย หอมหอย
คุณรู้ไหมว่าหม้อหนึ่งเนี่ยผมใช้หอยประมาณ28โล หม้อหนึ่ง100 ชามเท่ากับว่าที่คุณกินอยู่ก็
เอาเป็นว่าใช้หอยเยอะมากเขามีตัวยูสุ paste ซึ่งสำหรับผมแล้วนะฮะการที่คนยูสุ paste เข้าไปเนี่ยมันทำให้อร่อยอร่อยขึ้นทันทีเลยเพราะบางคนเขาจะกินครึ่งถ้วยแล้วค่อยคน
ผมเรียกว่าถ้ากินซุปไปกำลังอร่อยอร่อยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนขาดอะไรไปอย่างคนยูสุเพชรซุปมันจะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ชุบชีวิตมันขึ้นมา
แล้วทำไมเราไม่ทำให้มันมีชีวิตตั้งแต่แรกพี่ อกไก่ซูวี
แม่งเลย
นุ่มและหอมพริกไทย
เดี๋ยวผมสั่งมั่ง
มีความนุ่มลื่น
เคี้ยวสนุกถูกต้องครับ
ลื่น
โอ้โห ซูดอย่างกับคนญี่ปุ่น
มีผู้หญิงมาเขาก็เลยไปแล้ว
เฮ้ย
ก็คือมีความนุ่มลื่นแล้วก็อร่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะอ่ะถัดไป
อุ้ยขอบคุณครับโอ้โหพวกนี้เขินเลย
นี่
พี่ต้าขอบคุณนะครับผมรู้จัก
ตัวนึงที่ผมชอบคืออันนี้หมูสามชั้น
พี่กันด้วยใช่ไหมฮะเนี่ย วันครับผมก็กะไม่ค่อยถูกเหมือนกันบางวันก็โล่งบางวันก็ไม่ผมจองไว้ให้ครับ
สันคอตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดซูวีและลมควันถูกต้องไหมฮะครับ
หมูสันคอกับสันนอก
ครับ
ซูวีและลมควันเป็ดก็ซูวีและลมควันเหมือนกัน
อกเป็ด โอเคครับเป็ดนะฮะ ไฮไลท์ไฮไลท์
เป็ดนี่คือ หมูเราชิ้นหนึ่งเราลมควันไม้ลูกแพร
อืม
ชิ้นหนึ่งเราลมควันไม้ซากุระใช่ไหมส่วนเป็ดเนี่ยเราก็คุยกันว่าเอาไม้อะไรดีวะ
อืม
ก็เลยงั้นต้องผสมกันไหม
อืม
ก็
เหลือหมดเลย
เป็นกินอีกแบบนึง
ง่ายดีพี่ กินไปก่อนนะฮะเอาเป็นว่าถ้ามาร้านนี้นะฮะไม่รู้จะกินเมนูอะไรผมแนะนำตัวนี้เป็นเมนูเริ่มต้นที่ดีกูสตาร์ทนะฮะน้ำซุปหอมหอยนะครับเส้นพิเศษจะนุ่มลื่นนะฮะแล้วก็มีความแบบนุ่มๆไม่ได้chewy มากตัวหมูนะฮะดีหมดนะฮะตั้งแต่ตัว3ชั้นสันคอนะฮะชาชูคือดีหมดตัวเป็ดก็นุ่มอร่อยหอมควันนะฮะ confirm ฮะแล้วเมนูนี้ก็คือตัวนี้เนื้อวากิวไทยสับผัดกับมิโซะดำและน้ำมันพริกหอมมันวัววากิวเข้ากันอย่างลงตัวกับซุปไก่เข้มข้นกูจะอ่านทำไมพี่อ่านตรงนี้ก็พอราเมงเนื้อวากิวไทยสับรสเผ็ดนะ389บวกบวก
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นเส้นธรรมดา
เส้นธรรมดาคุณลองชิมดูตอนนี้ผมแนะนำว่าถ้าสั่งตัวนี้สั่งลวกแข็ง
เส้นธรรมดาเส้น
ถ้าสั่งซุปข้นเนี่ย
ถามนิดนึง เส้นธรรมดาพี่ไม่เหมือนเดิมก่อนหน้านี้พี่จะเส้นหนาวันนี้
นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ตัวนี้จะกินง่ายขึ้น
ใช่ ใช่แต่เห็นไหมผมจำได้นะผมใส่ใจนะครับ
ทานง่ายขึ้น
ถ้าแข็งกว่านี้อีกหน่อยอ่ะมันจะสไตล์ฮากาตะเลย ไหม
อากาศมันต้องเล็กกว่านี้และแข็งกว่านี้ผมเดี๋ยว
เล็กกว่านี้ใช่ต้องแข็งกว่านี้
ใช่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 
อันเนี้ยคือซุปจากการ ใส่ครีมลงไปเยอะๆใส่โด
เฮ้ยไม่ใช่โว้ยใส่นม ไม่ใช่โว้ย
หนักกว่าเดิมอีกเคี่ยวไก่จนมันข้นนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่นะฮะคือน้ำมันพริกเนาะก็คือพวกลายอยู่นะฮะที่ใส่ลงไปอันนี้แนะนำคลุกเลยไหมหรือว่ายัง
คลุกได้เลยครับคลุกได้เลยครับเพราะว่ามันจะทำให้ character ตัวนี้มันชัดขึ้นมา
คลุกได้เลย โอ้ เหมือนเนื้อสับปั้นก้อนทอดประมาณนี้อารมณ์นั้น
เอาเป็นว่า smash ก็ได้ smash burger ก็ได้
smash เบอร์เกอร์
เนื้อสับปันก้อนทอดโอ้ตลาดนัดเลย
เรียกเศร้าเลย ที่ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะใช้แค่เกลือ
มิโซะดำ
มิโซะดำกลิ่นมันเข้ากันดีมากเลยนะ
ใส่ไม่เยอะครับใส่ไม่เยอะให้พอมีอะไรคร่าวๆ แล้วพอกินกับไอตัวน้ำมันพริก มันไม่เลี่ยนนะตัดเลี่ยนได้ แล้วนี่คือตากล้องก็สดซุปไม่เลี่ยนของคุณ ดูคุณเนี่ยเป็นชอบนะเนี่ยตัวเนี้ย ดู enjoy นะ
พอ มันคือส่วนผสมระหว่างซุปไก่ข้นแล้วก็น้ำมันเนื้อหอมๆกัดไปมีความกรอบแล้วพอเจอ
ใช่
texture ที่มันๆหน่อยมันก็หอมนะ
ถูกต้อง
แต่นี้พูดได้ไหมพี่แต่นี้พูดได้ไหมพี่ ผมว่าจะมีคนที่ไม่ get เมนูนี้
ทำไมครับ
โปรตีนมันแห้งโปรตีนมันแห้ง
นี่
โปรตีนมันแห้ง
นะตัวจริงเพราะว่า feedback ที่ผมได้เนี่ย เนื้อมันแข็งไป แต่ว่ามันเป็นเจตนาผมแหละที่อยากได้ crust
ก็อันนี้นะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่พี่ปิ๊ปโป้ proudly present
ใช่ครับตัว special
นะฮะ special
ซึ่งผมบอกไว้ก่อนว่าที่คุณเห็นเมนูเนี่ยมันแยกเล่มกันเนี่ยเห็นไหมเพราะทำไม
เพราะทำไมครับ
ปิดไม่ทัน
ถึงไม่ทันอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไม่ใช่ special มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง จนกว่าของจะหมดไม่ได้ว่ะจริงๆจริงๆผมคิดว่าก็คงสักพักหนึ่งนะ อาจจะมี3 เดือนจนกว่าผมจะเบื่อ เฮ้ยนี่พูดจริงนะเว้ย
พูดถึงใช่ไหม
ถ้าผมเบื่อผมก็เปลี่ยน
สำหรับคนที่ชอบราเมงซุปข้นๆนะฮะหอมๆนะครับคือแบบติ๊กอะกินหนักได้อะแนะนำตัวนี้นะฮะเหมือนกินกากเนื้อเจียวหอมๆผสม smash burger นะฮะมีน้ำมันลายุหอมๆเอาง่ายเหมือน
เออ เออ
smash burger ทอดในน้ำมันพริกอะแล้วมาโปะในทอริไพทัน
เอ้ย
แม่งอารมณ์อย่างนั้นเลยนะ
มันยายดีว่ะ
มันอารมณ์อย่างนั้นเลยนะ
ตะกี้ก็เหมือนเทพาสต้าลงไป สรุปกูไม่ได้คิดอะไรใหม่เลย
สรุปนี้นี่ไม่ใช่ร้านราเมงแล้ว
ชามนี้ก็คือคิดได้ตอนนั่งกินเบอร์เกอร์อยู่นั่งกินสมิเซลอยู่
โอเคเรากินสมิเซลเรากินอาหารจีน
แล้วก็
เกี๊ยวจีน
เอ๊ะ
ว่ะแม่งเอามา
เดี๋ยว ตกลงปังทิ้งแล้วก็ปาดลงมาเลยนี่คุณรู้ไหมว่าผมสั่งสมิเซลมานะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ไลแมนสั่งมาแล้วผมก็สับสับสับแล้วก็เทลงไป
มีหน้าล่ะถึงได้รอนาน โอเคเดี๋ยวมาลองดูจานถัดไปกัน
รอไรเดอร์อยู่ รอไรเดอร์อยู่
Oyster Shio Ramen วองโกเล่สไตล์ราเมงซุปเกลือหอยนางรมสไตล์วองโกเล่
นี่
449 บาท
เออไม่แพง
ผมมีคำถามพี่
ครับพี่
อ่ะมันคือ base ชิโอเหมือนกัน
ที่คุณทานไปตะกี้แหละ
แต่ว่าผมสังเกตนะฮะทำไมเส้นมันมีรอย burn อย่างนี้ด้วย
ตาไวมากตาไวมากคือทำไมรู้ไหมพอเราลงชามนี้ไปปุ๊บอะแล้วก่อนลงขนมปังอะเรา
ฮะ
burn
อ๋อ
เราอาบุริ
อาบุรีมัน
หมูแต่ว่าเราอยากให้มันโดนแถวๆนี้ด้วยเพราะว่ามันมีเนยอยู่แถวนี้กลิ่นมันจะตีขึ้นมาหน่อยนึง
เหมือนเป็นการเฟนเบ้ว่างั้นเถอะ
แน่ตาไว
อ่ะมาชิมก่อนไอ้ที่ลอยๆอย่างนี้คือพาสลีย์ใช่ไหมฮะพาสลีย์นะ
พาสลีย์ครับพาสลีย์ครับ
เฮ้ยโห
กินชามนี้ไปคุณจะรู้สึกว่า
ชิม
สปาเกตตี้
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่เสิร์ฟขนมปังบาเก็ต
นี่แหละ
คุณต้อง dip
คุณจะเข้าใจเลย
คุณเห็นไหมว่ามันก่อนอย่างเงี้ย คือที่ลอยหน้ามันคือเนยถูกไหม
ถูก
มันคือเนยกระเทียมแล้วก็พาสลีย์ นั่นอร่อยว่ะ
มันขนมปังกระเทียม
โคตรดี
ใช่ป่ะขนมปัง
โคตรดี เอาตรงผมสาบานเลยพี่
นี่ ดีใจแล้วเนี่ยที่เข้าใจ
เอาตรงเลยพี่ผมสาบานเลยผมชอบจานนี้ว่ะ
ชามนี้เขาที่ present เลย
อ่ะ ขอหอยนางรมหน่อยฮะพี่
แล้วหอยนางรมนะตอนแรกอ่ะผมทำไมรู้ไหมผมเอาหอยนางรมตัวใหญ่ๆอ่ะ สองตัวไปใส่หอยตัวใหญ่เรารู้สึกว่าลูกค้าได้น้อยอ่ะไม่สะใจเราก็เลยเลือกที่จะเป็นหอยตัวเล็กและใส่แบบข้าวต้มปลา
เฮ้ยเอาจริงผมชอบจานนี้
เจ๋งไง
เราสั่งเป็นเส้นแข็งไหมครับหรือเส้นปกติ
ตัวนี้เส้นปกติ
ต้องแข็งพิเศษพี่ มันคือ al dente วองโกเล่
พาสต้า เฮ้ย
al dente วองโกเล่
ทำไมผมนึกไม่ถึงวะ
al dente วองโกเล่
พอกินเข้าไปแล้วก็
แฟนซี อร่อย อร่อยให้เดี๋ยวผมไปสั่งแบบ al dente ให้คุณ
โอเคแล้วก็มาแล้วนะครับวองโกเล่
คนอะไรวะกินราเมน3 ชามแล้วกินเหมือนเดิมด้วยนะ
เรา เอ้า ไม่เหมือนเดิมเพราะอันนี้คือ al dente
Al dente
หอมมาถึงนี่เลยอะ
ร้อน แต่ผมว่า character แป้งมันไม่เหมือนมันไม่ใช่เซโมลิน่า พอมันไม่ใช่แป้งเซโมลิน่ามันก็คงจะไม่ได้ al dente มาก
มันไม่ใช่เซโมลิน่า มันไม่ได้ al dente ถ้ามีน้ำด่าง เรามาผสมเส้นเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาญี่ปุ่นผมจำไม่ได้
คันซุยผมใส่อยู่แล้วคันซุยอะใส่อยู่แล้ว
ถ้าเพิ่มคันซุยอีกหน่อยมันจะมีความกรอบเหมือนกับเส้นฮ่องกงแล้วผมว่ามันจะอร่อยมากคือตอนนี้มันมีความ
ใช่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 
firm มีความตึงแต่มันยังไม่ถึงขั้นกรึบ
ใช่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 
คือผมว่ามันเหมาะกับเส้นแข็งแบบ extra firm อะ
Extra firm นะเดี๋ยวผม หาก่อนเดี๋ยวผมไปดีไซน์เพิ่มหน่อยแต่มันมีร้านมิชลินร้านหนึ่งอ่ะที่ได้บิบกูมงที่โตเกียวอ่ะเขาใช้เส้นพาสต้ามาทำราเมงนะเขาใช้แป้งเซโมลิน่ามาทำชื่อว่าจิซูจิคูอะไรไม่รู้
extra firm ซึ่งจริงผมว่าก็ไม่ผิดนะเพราะว่า
ไม่ผิดไม่ผิด
แม้แต่ญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้เป็นต้นตำรับของเส้น
ถูกต้อง
เอามาจากจีน
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคือผมว่ามันมีการแบบ adapt
มันดิ้นได้หมดดิ้นได้หมด
สัดส่วนทุกอย่างมันดิ้นได้อะไรได้ผมว่าความสนุกของอาหารมันอยู่ตรงนี้แหละพี่
มาแล้วของผมมาแล้วคุณแม่งกินจนผมหิวตามเลย
เฮ้ยแล้วทำไมของคุณมีขนมปังผมไม่มีอ่ะ
เฮ้ยลืมเหรอ
ผมเชื่อนะพี่ว่าเพิ่ง grand opening ขออนุญาตชนเส้นนะฮะ
โอ้โห
ก็
มาเลยมาเลย
วันนี้นะครับผมพูดเลยนะฮะถ้าคุณไม่เคยมาชิโอะ นะฮะแต่ว่าถ้าคุณอยากลองราเมงที่มีความแปลกใหม่สร้างสรรค์และอร่อยมากๆนะครับตัวนี้เลย
อืม ชนเส้นครับชนเส้นปอ่ง
วองโกเล ไปชนสูเส้น
ไป อืม อืม อร่อย
เรียบร้อย
ครับ
นะฮะของผม4ชามเนาะ
กินมันไม่ได้ยังไงวะ
ก็ ด้วยความที่พี่ปิ๊ปโป้ก็เป็นรุ่นพี่ที่เราเคารพนะฮะเราก็ติดตามมานานรู้จักกันมานานนะฮะเราคุยกันตรงๆเลยนะ
ครับครับ เปิดมาอย่างนี้กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เออ
เอาอย่างนี้พี่คือถ้าสมมติว่าให้แนะนำผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ถ้าไม่เคยกินราเมงร้านนี้มาก่อนผมอยากให้ลองชิโอะอยากลองราเมงที่เป็นสายฟิวชั่นนะ
อ่า
ส่วนตัวผมชอบตัววองโกเล่มาก
โอเค
ผมนิยามว่ามันคือวองโกเล่พาสต้าในแบบที่คุณสดได้และมีความสดชื่นของยูสุ
เป็นคำนิยามที่ดีกว่าผมเขียนอีก วันหลังเดี๋ยวจ้างเขียนก๊อปปี้ดีกว่า
จริงๆจริง เอาเลย ส่วนใหญ่คนกินชิโอะจะต้องการความสดชื่นเบา
ครับ ถูกต้อง
ทีเนี้ยไม่ใช่ชิโอะแบบนั้นนะฮะถ้าคุณอยากมากินชิโอะเบาๆคุณไปธรรมดานะแต่ว่าถ้าอย่างเนี้ยอันเนี้ยคือมันกึ่งๆนะฮะระหว่างความชิโอะกับความแบบความราเมงหนัก
อืม อืม อ่า
มันจะมีความแบบน้ำมันลอยหน้ามีเนยลอยหน้าแน่นอนนะมันไม่ได้เป็นราเมงที่เบาแล้วก็ตัววากิวนะมันจะมีเรื่องของโปรตีนที่
ถูกต้อง อืม
มันอาจจะขาดความชีวี
ใช่ครับเข้าใจครับ
นะฮะแต่ว่าความตั้งใจของพี่ไง
โอเค
อาหารไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเพราะว่าอาหารไทยก็คืออาหารฟิวชั่น
อืม
ประเภทหนึ่งนั่นเอง
อืม
อีก100 ปีข้างหน้าอันนี้อาจจะกลายเป็นราเมงมองโกเล่สูตรโบราณก็ได้ <laughs> หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel เราทุกเด็ด channel หรือพรุ่งนี้เขาเลยไปกันนะครับขอบคุณพี่ปิ๊ปโป้มากๆครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายฝากร้าน
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณเช่นกันครับ
Sendo Ramen ด้วยนะครับ